เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์กันอีกแล้วเหมือนเดิมเช่นเคย วันนี้ก็เอารถกระบะตัวแคปราคาดีนะคะ ไมล์น้อยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะมาให้ชมนะคะคันนี้นะคะเป็น Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว E นะคะ Smart Cab เกียร์ออโต้นะคะ วันนี้มาพร้อมสีดำเลย ไมล์สองหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ กับใครที่อยากได้รถสวยๆ ราคาดี ราคาถูก ประหยัดไปตั้งหลายแสนบาท ป้ายแดงขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้เหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เอฟ ซี คนไหนอยากได้รีบดูคลิปให้จบเลยค่ะ มาดูตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะนี่คือรถสภาพเพิ่งเข้านะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ กระจังหน้าเนี่ยนะคะจะเป็นของแท้ของเดิมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโฉมหน้าหมูนั่นเองนะคะ ที่เขาเรียกนะโฉมหน้าหมูป่านะคะ เอฟ ซี นะคะ สภาพเดิมๆ โครงสร้างเดิมนะคะ รายละเอียดนะคะ ไฟหน้ายังใสกริบอยู่เลยนะคะ เนียนๆนะคะ เหลี่ยมสันกระโปรงยังอยู่คมชัดค่ะ สีแท้สีเดิมนะคะ โรงงานนะคะ รถมีเล่มทุกคันนะคะ warranty ตรวจสอบได้นะคะ ตรวจสอบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการก่อนนำเข้ามานะคะ เอฟ ซี ใครที่ตามหาแล้วก็อยากหาความคุ้มค่าให้กับตัวเอง แล้วเรื่อง warranty ทางบริษัทเพชรยนต์เขา warranty ให้ลูกค้า รับประกันโครงสร้างให้ทุกอย่างนะคะ เชื่อมั่นเชื่อถือได้นะคะ มาดูความสวยความเดิมกันนะคะ ดูจากตัวแก็บด้านข้างนะคะ แก็บข้าง แก็บแท้นะคะ ล้อแม็กเดิม ดิสหน้าดัมหลังนะคะ แม็กเนี่ยเป็นแม็กอลลอย standard โรงงาน ยางได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มากับตัวรถเพราะว่าใช้ไปแค่ สองหมื่นสามพัน กิโล เบ้าโช้คกระบอกโช้คนะคะ ช่วงล่างสภาพเดิมสภาพสวย ไม่มีการแก้ไขนะคะ เดี๋ยวถ้าจะมีการสปาอีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวมองข้าง ลักษณะก็ยังสมบูรณ์แบบ กันสาดติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ที่เปิดเป็นสีดำนะคะ ใส่กันรอยมาให้นะคะ รายละเอียดตัวรถเดิมค่ะนะคะ รถของเราก็คือคัดสภาพมาให้แล้วจริงๆนะคะ รถอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรี ถ้าพูดถึงเรื่องโครงสร้างเนี่ยนะคะ ถ้าลูกค้ามาดูรถแล้วนะคะ รับรองว่าประทับใจแน่นอนนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะอ่ะมาดูจากด้านข้างนะคะ มองมุม สี่สิบห้า องศา ตัวเหลี่ยมสันของรถยังสภาพเดิมสภาพสวยนะคะ มาพร้อมโลโก้คำว่า Z Edition นะคะ ซึ่งเป็นตัวโฉมของเขาเลย มาดูแคสซีกันบ้างนะคะ แคสซีนะคะ ไม่มีแก้ไขดัดแปลงนะ แคสซีแท้ แคสซีเดิมติดกับตัวรถมาเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ แคสซียังไม่มีรอยสนิมเลยนะคะ ยังดูใหม่ดูสดนะคะ เพราะว่าตัวรถแค่ไมล์สองหมื่นสามพันกิโลเมตรนะคะ นี่ตัวรถเดิมๆเลย ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เลยนะคะ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็สามารถจองล็อกรถเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเกรงใจนะคะ ปรึกษาเคสได้นะคะ จะซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์ผ่อนที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพ รถคันนี้นะคะ มาจากจังหวัดชัยนาทนะคะท่านผู้ชมนะคะ ทะเบียนบใบไม้ทอทงหกสี่แปดสี่ เดี๋ยวลูกค้าจะได้ทะเบียนใหม่จะเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะ ลูกค้าจะได้ทะเบียนใหม่เป็นทะเบียนกรุงเทพนะ ไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิม สภาพเดิมสภาพสวยนะคะลูกเบรกตาที่สามสภาพเดิมนะคะ ที่เปิดท้าย รวมไปถึงตัว liner นะคะ liner เนี่ยก็ยังสภาพสวยๆสดๆอยู่เลยนะคะ liner เนี่ยแทบจะไม่มีการใช้บรรทุกเลย เพราะว่าดูใหม่มากนะคะ ใหม่มากนะคะ ดูจากรายละเอียดตัวรถได้เลยนะคะ รายละเอียดตัวรถเดิมๆสวยๆนี่นะคะ สภาพเดิม ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ตัวน็อตสะโพกซ้ายสะโพกขวานะคะ รวมมาถึงที่เก็บสายไฟนะนี่ liner ก็ไม่มีผุไม่มีพังนะไม่มีรั่วแน่นอน ดูใหม่มาก นี่คือรถสภาพน้องป้ายแดงเลยนะคะ คุ้มกว่าประหยัดกว่าถูกกว่าแน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้าจะซื้อสดเนี่ยนะคะจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ถ้าซื้อสดนะคุ้มมากเลย หรือจะจัดไฟแนนซ์ก็คุ้มนะคะ ทุกเงื่อนไขเลย เพราะว่ามันได้ปีใหม่ แล้วก็อีกที่สำคัญก็คือสำหรับลูกค้าเครดิตดีๆเนี่ยนะคะ ก็สามารถขอดอกเบี้ยพิเศษกับทางแบงค์ได้เลยนะคะจ๊ะจ๋ายังมีแคมเปญอยู่นะคะสำหรับลูกค้าที่จะซื้อรถนะคะ ก่อนปีใหม่นี้นะคะ เรามีแคมเปญพิเศษนะคะ ของแถมมากมายเลยสำหรับลูกค้าจะเข้ามาดูรถในช่วงสิ้นปีนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวล้อแม็กด้านหลังกันบ้างนะคะ คือที่จ๋าให้ดูเนี่ยรถเนี่ยไม่มีรอยตำหนิเลยแม้กระทั่งรอยยักยิ้มเนี่ยนะคะ รอบคันไม่มีเลย คือดูกริบดูสวยมาก รอแค่สปาอีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ ตรงแคสซี่นะคะ เลขตัวถังเดิม เลขตัวถังแท้นะคะ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ ตัวล้อแม็กเช่นกันนะนี่ล้อแม็กแท้แม็กเดิม รายละเอียดตัวรถเดิมดูดูความใหม่ของท่อไอเสียนะคะ สีแต้มมาจากโรงงานยังอยู่อยู่เลย กริบมากนะคะ ช่วงล่างแบบคือใหม่กริบนะคะ นี่คือรถเทียบเท่าป้ายแดงได้เลยนะคะรถเทียบเท่าสภาพป้ายแดงได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีตำหนิเลยที่จะจ๋าให้ดูนะคะ รายละเอียดรอบคันเนี่ยนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆมาดูภายในกัน ภายในเนี่ยนะคะ อ่า นี่ ภายในก็ดูสดดูใหม่นะคะ รายละเอียดรถดูรายละเอียดคือเหมือนได้รถป้ายแดงเลยคันนี้ เหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะคะ นี่สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ โครงสร้างเดิม แผงประตูนะคะ นี่น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดรายละเอียดตัวน็อตให้ดูชัดๆคมๆนะคะ นี่สภาพเดิมๆ รวมไปถึง อ่าตัวแคปนะคะ แคปแท้แคปติดมากับตัวรถนะคะ พรมมีให้ครบ headroom ดูสวยใสสะอาดนะคะ ได้เกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายนะ ขับง่ายด้วยเกียร์ออโต้ตัวเตี้ยนะ ขับง่าย ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี ไมล์สองหมื่นหนึ่งนะ ไมล์สองหมื่นหนึ่งอ่ะนี่ พวงมาลัยยังสวยสดนะคะ ดูใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าดูสติกเกอร์จากป้ายแดงยังไม่หลุดออกเลยนะคะยังไม่แท้ไม่เดิมนะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากหาความคุ้มค่า แล้วก็มาเอาตัวรถเดิมๆสวยๆเนี่ย ในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ได้รถกระบะเทียบเท่าป้ายแดงแถมยังได้ออโต้ไปขับเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน มีโหมด eco mode power mode เรียบร้อยนะคะ โอ้โห แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน กลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยนะคะ ลูกค้าดูจากความสวยความสดของตัวเบาะนะ สภาพเดิมสภาพเรียวๆเลย กริบมากนะคะ กริบมากๆ สวยงามสวยงามนะคะ คันนี้สวยมากนะคะ แล้วก็คานเสา A ตัวน็อตเนี่ยไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ เอารายละเอียดตัวรถไปขับได้เลยนะคะ ลูกค้ารถพร้อมขับนะ ภาษีพรบครบ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม ภาษีพรบครบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ รถพร้อมขับเลยนะคะ รถพร้อมขับเลยไม่ต้องไปเสียค่ามัดจำทะเบียนโน่นนี่นั่นนะคะ ภาษีพรบเราก็ต่อให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบนะคะ และที่สำคัญเนี่ยรถไมล์แค่ สองหมื่นนะคะ ลูกค้าแล้วรถแบบใช้งานแค่ปีเดียว ถือว่าใช้น้อยมากๆนะคะ แล้วดูสภาพใหม่มากนะคะ เทียบเท่าป้ายแดงเลย ถ้าน้องจ๋าล้างเสร็จเนี่ยแยกไม่ออกเลยว่ารถมือสองหรือรถป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปชมห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ค่ะมาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะ น้องก็จ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะ เครื่องยนต์แท้เครื่องยนต์เดิมนะคะ ฝาครอบเครื่องไม่มีชำรุด รายละเอียดเครื่องยนต์เนี่ยดูความใหม่ ดูจากสีรอยแต้มมาร์กจากโรงงานนะ รวมไปถึงความสดความสวยเครื่องยนต์นะคะ ขาวสะอาดนะคะ สวยงาม แล้วก็ตัวปั๊มเบรกปั๊ม เอ บี เอส นะคะ รายละเอียดต่างๆ ก็คือครบ คือความใหม่เนี่ยนะคะ ใหม่จนแบบว่าเหมือนป้ายแดงจริงๆนะคะ ดูจากตัวน็อตได้เลยค่ะหน้า รายละเอียดสดรายละเอียดสวยเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆ นี่นะคะ อ่ะใครสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะ ทักเข้ามาได้เลย น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีถอด เพราะว่ารถเนี่ยนะคะ เราคัดสรรมาแล้วเรียบร้อยอย่างดีเลยนะคะ รายละเอียดเครื่องยนต์เดิมนะคะ ใครที่อยากได้แล้วว่าคันนี้สวยนะคะ มาหาจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เลย ดูความใหม่ความสด แบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวเช็คค่า ซี ซี เอ ให้ก่อนส่งมอบนะ เดิมมากนะคะ ความสวยความสดของตัวเครื่องยนต์เดิมมาก ให้ดูชัดๆ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะ คือกริบจนแบบว่าเหมือนได้ป้ายแดงไปขับนะคะ คันนี้ ถ้าลูกค้าสนใจแล้วเดินทางจะมาดูรถนะคะ น้องจ๋าแนะนำจองล็อกรถไปก่อน หรือว่าถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมานะคะ ก็สามารถทำเรื่องนะคะ หรือว่าให้เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เนี่ยไปเซ็นถึงบ้านได้นะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะคะ คันนี้เนี่ยคนรายได้ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป เช่าซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเลยนะคะ แต่ละอาชีพเอารายละเอียดคุยกับจ๊ะจ๋าได้นะคะ มาเอาตัวรถสวยๆคุ้มๆผ่อนถูกๆ ฟรีดาวน์ได้จะดาวน์ก็ได้หรือจะซื้อสดนะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมครบจบในที่เดียวนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะจ๊ะจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ